ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ อาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ ขออนุญาตรายงานช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับหก โมงนะครับสิบแปดนาฬิกา ยี่สิบนาทีครับผม เอาเจ้าวันใหม่มาครับผมค่ำๆครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวขอเบิ่งบรรยากาศตะเวนนำกันครับนี่ครับตะเวนที่ตกดินคักแล้วครับ อ่าเมื่อนี้ไม้อยู่ทาง หลัง วัดบ้านวังแสนสุขหรือว่าหลังวัดหลังบ้านวังแสนสุข นะครับ จะข้ามไปวัดดอนธาตุนี่ครับบรรยากาศค่ำๆครับ ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตครับ นี่ครับ จัดแล้วครับพี่น้องครับ อาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับจัดแล้วครับ เดี๋ยวกับผมจะเอาลงมาให้ชมน้ำกันครับเจ้าวันใหม่ครับ ขอโอ้ยมือกับแหงสันครับผม ครับผม เจ้าวันใหม่ครับผมเดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ้งครับอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ ขออนุญาตด้วยความเคารพครับ ครับอาจารย์ครับ เจ้าวันใหม่ครับค่ำๆครับ วันใหม่ยังดิ่นอยู่นะครับ มาเบิ่งเฉลยของเพิ่นครับบัดนี้ ค่ำแล้วล่ะครับกันซ่าก็นี่ก็มืด นะครับ เฉลยของ เจ้าวันใหม่ครับผมอาจารย์ครับนี่ครับ เอาอย่าดิ้นอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น ว่าเสียวลงเหรอครับแค่เลยล่อเบิง บินอ้อมมากับคู่ใส่กันประมาณจัก สองสามนาที เหยียบเลยครับแต่ว่านกเนี่ย ช่วงแรกมันไล่ตีกันนะครับ นกตัวนี้เป็นเจ้าถิ่นไล่ตีหมูออกจากต้นไม้อยู่ครับ นี่ครับเจ้าวันใหม่ผมครับ อ่ะตรงนี้ ตรงนี้เขาเอื้นว่า คู่หวยแฝกจะข้ามไปวัดดอนธาตุนะครับ ตรงนี้เขาเอื้นว่า ห้องหวยแฝกจะข้ามไปวัดดอนธาตุจะออกจากวังแสนสุขไปวัดดอนธาตุนะครับ ระหว่างกึ่งกลางนะครับ โอ้มันนะครับผมเมื่อนี้กระจ้าดีครับช่วงค่อนแรงครับอาจารย์ที่รักนกเขาเนี่ยทุกท่านครับ เบื้องบรรยากาศค่ำๆนะครับเดะตะเวนตกดินแล้วครับ ตะเวนตกดินแล้ว เห็นมันเถียงกันก็เลยบ่ท่านมาเอาลงนะครับ เจ้าวันใหม่ก็จัดให้ครับแต้มที่หาครับไล่ล่าแต้มนะครับเจ้าวันใหม่นะครับ นี่ครับผมแต้มที่หาของเจ้าวันใหม่ครับ เบิ่งไล่เบิ่งหยังกัน ประมาณนี้แหละครับ อาจารย์ครับ ตัวกับผมกับว่าถนัดเด้อครับ ขออนุญาต อาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ครับผมค้ำแล้วครับไปขออนุญาตหยุดคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผม สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้ง ทุกทุกท่านทุกชมรมครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ สวัสดีครับ